สวัสดีครับ คนทำกิน Channel นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำคาราเมลมัคคิอาโต้กรีนทีนะครับเป็นเมนูภาคต่อจาก เมนูที่แล้วหรือว่าคลิปที่แล้วที่เราทำคาราเมลมัคคิอาโต้ไปนะครับ วันนี้ผมจะใช้น้ำชาเขียวนะฮะแทนน้ำเอสเปรสโซ่นะฮะ ในการทำ คาราเมลมัคคิอาโต้กรีนทีนะครับ ส่วนผสมแรกที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็น นมสดเมจิพาสเจอไรส์นะครับวันนี้ผมจะใช้อยู่ที่ 120 ml นะครับ นี่นะฮะเราเทนมสดเมจิพาสเจอไรส์นะฮะ 120 ml นะครับ ให้เตรียมรอไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเตรียม ใบชาตรามือนะฮะวันนี้ผมใช้เป็นใบชาเขียวนะฮะตรามือ 2 ช้อนโต๊ะครับ ผมจะกลั่นน้ำชาเขียวจากเครื่องชงกาแฟหรือว่าเครื่องกลั่นน้ำเอสเปรสโซ่นะครับ น้ำชาเขียวที่เราต้องการในวันนี้ก็คือ 80 ml นะสำหรับเมนูนี้นะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราได้น้ำชาเขียวแล้วนะฮะลำดับต่อไปก็ ให้เราไปปั๊ม ไซรัปคาราเมลนะฮะประมาณ3ปั๊มนะฮะวันนี้ผมใช้ของโทรนี่นะครับ ปั๊มไว้รอไว้ที่ก้นแก้วเสิร์ฟเลยนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเทน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะฮะเรา จะมีคาราเมลรอไว้ที่ก้นแก้วอยู่นะฮะตอนนี้ครับผม ลำดับต่อไปก็คือเราจะเทนมสดที่เราเตรียมไว้นะครับค่อยๆเทลงไปนะฮะในแก้วเสิร์ฟนะครับ หลังจากที่เราเท นมสดลงไปแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการเทน้ำชาเขียวที่เรากลั่นได้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ 80 ml นะฮะเราเทลงไปเลย แต่ว่าต้องค่อยๆเทนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว ชั้นของน้ำนมกับชามันจะผสมกันมันจะไม่เกิดความสวยงามนะครับ นี่นะฮะน้ำชาเขียวที่เราได้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ นะฮะมันจะแบ่งเป็นชั้นนะฮะด้านบนจะเป็นชาเขียวตรงกลางนะฮะจะเป็น นมสดแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น caramel นะครับ จะเป็น3ชั้นนะครับแต่ว่ามันจะไม่เป็นขีดเส้นเป๊ะนะฮะมันจะ เป็นลายสวยงามนะครับผม ลำดับต่อไปคือผมจะใช้ซอสแต่งหน้าของไลออนนะฮะ ท็อปปิ้งหรือว่าละเลงไปที่น้ำแข็งด้านบนสุดเลยนะครับ ผมต้องการที่จะให้ตัว caramel เนี่ยที่ท็อปปิ้งด้านบนเนี่ยนะฮะค่อยๆซึมลงไปด้านล่างนะฮะ ที่จะไปผสมกับน้ำชาเขียวแล้วก็น้ำนมนะฮะแล้วก็ไปบรรจบกับน้ำ caramel ด้านล่าง ที่ว่านอนก้นไว้รออยู่นะครับผม แล้วฝาที่เราใช้วันนี้ผมก็จะเป็นใช้แบบเป็นฝาเรียบนะฮะธรรมดาเลย นะครับ จะไม่มีการแต่งหน้าด้วยฟองนมนะครับเพราะว่าต้องการจะให้ ซอส caramel เนี่ยซึมลงไปด้านล่างนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับเมนู คาราเมลมัคคิอาโต้กรีนทีในสไตล์ของคนทำกินนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตาม channel คนทำกินด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นจาก ช่องคนทำกินที่จะอัปโหลดให้เพื่อนๆได้ชมกันในครั้งต่อไปนะครับ นี่คือ คาราเมลมัคคิอาโต้กรีนทีนะครับ ในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ